สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าบัวกกอกนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 14 นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ป้าบัวหยุดงานนะคะ เมื่อวานก็ไปทำบุญทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะนะคะ รอช่วงบ่ายจะไปสรงน้ำพระนะคะ ป้าบัวจะไปถ่ายประเพณีเนาะให้ดูนะคะ ถ้าไปทันเนาะนะคะเขาเริ่มบ่ายโมงนะคะ เมื่อวานป้าไปไม่ทันนะคะ ที่วัดคลองกี่เนาะวันนี้จะต้องเตรียมตัวไปให้ทันนะคะ ที่วัดหนองไม้สักเนาะนะคะ สรงน้ำพระนะคะ ช่วงบ่าย เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวสงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเนาะนะคะป้าบัวก็ไปแค่วัดนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ กลัวโควิดเนาะนะคะ ไปไหนก็ต้อง save ตัวเองนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะเนาะถ้าไปก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ปิดปากปิดจมูกเนาะนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์ไปด้วยเนาะนะคะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยของเราเองนะคะการ์ดอย่าตกนะคะวันนี้ก็สนุกสนานกันอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ก็จะออกทำงานตามปกติเนาะนะคะ วันนี้ก็พักผ่อนนะคะ ป้าก็พักผ่อนเต็มที่นะคะ วันนี้ พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะกับพี่สาว พี่สาวก็ขยันนะคะทำงานไม่ได้หยุดเลยนู่น เก็บยงเก็บหญ้านะคะ เขตนี้เป็นเขตรับผิดชอบของพี่สาวเนาะนะคะ ป้าอยู่ทางโน้นนะคะ ฟืนนี่นะคะ ตัดกันนะคะ ตัดฟืนกันมาไว้นะคะถ่ายคลิปอยู่นะคะ อย่าเพิ่งโทรเข้ามาเด้อนะคะ มีสายเข้าตลอดเลยนะคะ ป้าบัวรับไม่ทันเลยนะคะ มาจากต่างประเทศเยอะมากนะคะ บางทีป้าบัวก็พูดภาษาเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ป้าก็อยากคุยกับเขาเนาะก็ได้ไม่กี่คำนะคะ ได้แต่ no yes I อะไร I love you อะไรไปนู่นเนาะค่ะเนาะได้แค่ไม่กี่คำนะคะ เราก็อยากคุยกับเขาเนาะนะคะ สื่อสารบางทีก็ไม่รู้เรื่องนะคะป้าต้องเรียนรู้ภาษาเยอะๆเลยนะคะเขาทักทายมาเนาะนะคะเขาอยากเห็นหน้าเนาะอยากคุยด้วยนะคะ เมื่อวานโทรมาเป็น20กว่าสายนะคะ โทรมาคุยกับป้าเนาะป้าก็คุยกับเขาไปแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะเนาะบางทีก็หัวเราะตัวเองนะคะเพราะว่าพูดกับเขาเขาก็หัวเราะเรานะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเนาะบางทีเขาก็อยากคุยกับเราอยากทักทายกับเรานะคะ แต่บางทีเราก็ฟังเขาไม่ออกนะคะ เพราะว่ามีหลายภาษาเนาะนะคะ บางทีก็มีตุรกีมั่งนะคะนี่สหรัฐบ้างนะคะแล้วก็มาจากอเมริกามาจากหลายที่นะคะ แขกก็มีนะคะแล้วก็ แถวอาหรับเนาะนะคะ แถวอิรักอิหร่านนะเงี้ยเนาะนะคะ แถวอินเดียอย่างเงี้ยเนาะป้าก็ฟังไม่ค่อยออกนะคะ ป้าก็เลยได้แต่ no okay I อะไรนะ I know English I ตอบไม่ถูกอะไรก็ไป ตลกตัวเองเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้เรียนหนังสือสูงกว่าเขาเนาะเราก็ไม่ค่อยจะรู้ภาษาเขาเนาะนะคะ ได้แต่ภาษาไทยนะคะ ภาษาอีสานภาษาพื้นบ้านเราเนาะนะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องป้าบัวกกอกในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะคะ ก็มาคุยทักทายกับ FC นะคะ กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่ทางนอกและในต่างประเทศป้าบัวก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องนะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ ขอให้มีความสุขในวันที่ 14 ในวันสงกรานต์ไทยเราเนาะนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยเราเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะป้าบัวก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้สุขกายสบายใจทุกๆท่านนะคะ มีเงินมีทองใช้มากมายนะคะ ไม่อดไม่อยากไม่ลำบาก ไม่ทุกข์ไม่ยากนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ งวดนี้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ